'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity.
น้ำใส่หม้อน้ำร้อนไว้ต้มกัน สักหน่อย กินข้าวเที่ยงพอได้กินยา เขาเฮ็ดหยังกินเนาะนี่เนาะ กับข้าวเที่ยงเรา แกงกัน ผัด คั่วบ่ผัดก็บ่แม่นคั่วก็บ่แม่นแกง อ่อมก็บ่แม่นใส่หมูใส่ผักกาดใส่แครอท กินง่ายๆพอได้กินยา กับข้าวกับน้ำบ่เป็นตาอ้วนหรอกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานก็ได้ มัน กินแบบบ่มีรสชาติหยัง ตำบักถั่วบ่ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บอยู่ กินข้าวได้เป็นตาอ้วนอยู่ เฮ็ดงานหลายๆมื้อจั่งซี้บ่แม่นสินอนเดะครับนี่นอนอยู่นอนบ่หลับ เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวได้เทื่อได้เงียบแล้วก็ตื่นมาเล่นโทรศัพท์ กินข้าวแล้วสิได้กินยา บ่มี จุดหมายว่ามื้อใดผู้ที่เฮ็ดงานยังบ่รู้จักอยู่ คล้ายๆว่า ตรวจ ไปเรื่อยครับตรวจผู้ใดผ่านก็ เซาก็ ไปเฮ็ดงาน ที่ไปหาหมอนี่ คน200กว่าคนนี่ที่ไปหาหมอ ที่รัฐบาลเขา รับรู้นี่ มีแต่พวก28คนครับ นอกนั้นเขาสิบ่รู้ แล้วก็บ่ได้ไปหาหมอ มีแค่28คนที่เขาแจก รัฐบาลเขาเอาของมาแจก นอกนั้นบ่ผ่าน ตรวจCKอยู่คือตรวจอยู่ หอนี่คือว่าผ่านคือไปเฮ็ดงานโลด กินข้าวก็แซ่บอยู่ครับ กินได้หลายพร้อม คิดว่าคือสิบ่เป็นหยังดอกบาดนี้อาการปกติครับ หมดแซ่บ ปกติทุกอย่างครับ กินซุมื้อซุคาบก็ เทื่อละสองถ้วยครับมื้อนี้สิกินแค่ถ้วยเดียว แน่นท้อง มากักตัวอยู่ห้องนี้ดีไปอย่างคือว่าเราได้ มันอิสระแล้วก็ได้กิน ได้ต้มน้ำกินครับ มันก็ดีไปอย่าง ดีหมดทุกอย่างเลยล่ะว่ามันดีไปอย่างดีหมดทุกอย่าง สะดวกสบายทุกอย่าง ครับอิ่มเราจะได้กินยาครับ หลังจากเขากินข้าวแล้วครับเขามากินยาครับบัดพี่น้อง ยาก็มียา นี่ถ้าจะเป็นยา ฆ่าเชื้อครับ มีไก่ครับ ให้กินแต่ตอนเช้าครับลูกไก่นี่ครับ ให้กินแต่ตอนเช้าเด้อ กินยามมื้อเช้าครับ เม็ดเดียว อันนี้ กินตอนเช้าครับ แทรกเป็น3เวลาครับก็มีไก่กันนะเป็น3เวลา ก็สิเป็นยาแก้ปวด ยาแก้หวัด อันนี้ก็ร่วมกันครับ3เวลาคือกันครับ อันนี้ก็ร่วมกันครับ3เวลาครับ มียาตัวนี้เป็นแคปซูลเป็นตัวนี้แหละที่เป็นนั่นนี่เขาแพ็คมาอย่างดีคือให้กิน แต่ยามมื้อเช้า เอาไว้ เอามากินตัวนี้ด้วยกันนะครับ อย่างละเม็ดครับ3เม็ดมารวมกัน มี1มี2มี3กินได้อีก3มื้อครับถ้าหยุดอีก3มื้อครับ มันจะครบ7มื้อ เป็นว่าพวกผมจะนอนอยู่นี่อีก2-3มื้อ กินเลยครับ กินแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ด้วยกัน ร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3เม็ดครับ ผมกินน้ำอุ่นๆก่อนครับน้ำร้อนบ่ทันนั่น บ่ผิด กินน้ำเย็นก่อนว่าสิว่าจั่งซี้ล่ะ